Phasmophobia.
อ๋อฮะอ่ามึงปิดแอร์เหรอนั่นแหละว่าทำไมร้อน
ผีชื่อ
ถ่ายรูปผี
Motion sensor มีเปล่า
เอ้ยกูซื้อมาแล้ว motion sensor อะ
เดี๋ยว
เออไอ้เหี้ยไล่ผีด้วยไม้กางเขนด้วยไอ้สัตว์
ไหนวะ เยส
นี่ไง นี่ไง motion sensor
Power of the God ไงชูวังเฮนใส่เลยอะ
สตีเวนสมิธว่ะ
ชื่ออะไรนะสตีเวนสมิธจะตอบเมื่ออยู่คนเดียว
บามมึงวะมึงเก่งไง
ไม่ไม่นะกูเก่งแค่ถ่ายรูปมันไม่ได้เก่งการสื่อสารเจรจานะ
โอ้โหมึงเอาบ้านนี้เหรอ
โอ้โห
อ้าว
ไอสัตว์ กูโคตรเกลียดไอ้เหี้ยบ้านเหี้ยเนี่ย
มึงดูมันดูด้วยก่อนไอ้ที่นั่นแหละที่ซ่อมไฟอ่ะ
ตาสุดท้ายละที่ซ่อมไฟ
ไปอยู่ใกล้ๆเองนะ อยู่หลังบันไดปะ
หลังบันไดหลังบันได
คนคอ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 คนคนคนคอเทียนอยู่ไหนวะเทียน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 
ไอ้โอ้เกมมึงถือนำใช่ไหม
กูถือไอ้รับไข้กับไอ้นี่ไปฟิงเกอร์
กูถือที่วัดผี กับกล้องแล้วกัน กล้องไหนวะโอเค
กูถือกล้องใหญ่นะ แล้วก็เซนเซอร์ motion sensor แล้วกัน
เฮ้ยนั่นเอานะ
เออ
มานึงมานึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้สัตว์ โอเค มา
เอานะ
เปิดไฟดิโอ๊ค
จริงเราแยกขาก็ได้นะกูว่า
แยกหามยัง
แมว
ไอโอ๊กอะต้องแยกไปต้องไปหาไป
ไม่กลัวอะ
ก็มึงมีไอ้นั้นล่าท้าผีไงมึงมี
ไปหากระดูกอ่ะไอสัตว์
AEMF L5 ไง
หวาดกลัวหวาดกลัว
สัตว์ตกใจพัดลมนี่ที่
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ตามมาตามมา
ระวัง overload นะจ๊ะ
ดูกระดูกที่พื้นด้วย
นี่กุญแจกูเก็บมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เช็คกระดูกด้วย
มืดจังวะ
โอ้ปิดไฟด้วย
ไม่ต้องปิดลองเนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาอีก ฮะเออมี quest มีอะไรบ้างไปอ่านเลย
ถ่ายรูปผี แล้วก็จับผีด้วย motion sensor เออแล้วก็ไล่ไล่ผีด้วยไม้กางเขน
ปิดทำไม
ว่าไม่ใช่ตรงนี้หรอกว่าน่าจะเป็นห้องน้ำด้านบน เพราะว่าเพราะว่าเบเกอร์อยู่ด้านล่างไง
เหรอ
เออแต่กูว่าชั้นสองเว้ยเพราะว่าเบเกอร์อยู่ด้านล่าง
เอยเบเกอร์นี่มันเปลี่ยนทุกตาเหรอ
อืม ดีไม่ดีไม่อยู่ชั้นสามไอ้เหี้ย
ไปห้องห้องใต้หลังคานะเจอผีปิดประตูได้เกม
คือจะบนนะ
เตรียมบน
ปิดไฟอุ้งด้วยปิดไฟด้านหลังด้วยปิดไฟด้านหลังด้วยปั๊บ
ไม่ทันละ
ปิดก็ได้
หาห้องน้ำก่อนเลย
ต่ำกว่าสิบมึงก็บอกนะ
เอออ่ะกระดูกด้วยนะจ๊ะ
นี่อะไรวะบามไอ้ที่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เชือกไว้ผูกคอมั้ง
มึงผูกกับมันนั่นแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ๋อ
เนี่ยลบสิบ
เฮ้ย freezing แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ
เออ ตัวนี้ freezing นะลบสิบ
ทิ้งคือว่าผีไว้นะ
ห้องนี้ชัวร์ชั้นสาม
แล้วไอ้เหี้ยที่ซ่อมไฟอยู่ด้านล่างไอ้สัตว์
ซ่อมไฟอยู่ไหนไม่รู้กูไม่ได้ดูอ่ะ
เอ๊ะ
ชั้นหนึ่งไอ้ชั้นหนึ่ง
เช่ให้กูนำสัตว์
มืดสัตว์เปิดไฟด้านบนได้ไหมเนี่ย
อืม มากางเขนวางนี่แหละ
ต้องเปิดไฟด้านบนได้ไหมมืดใช่ไหมเลย
เออเดี๋ยวกูเปิดเลย
เออเปิดหน่อยเฮียแม่งมองไม่เห็นเฮียอะไรเลยอะ
set set กล้องดีเกมเอามุมที่มันดีๆหน่อยด้วย
มุมนี้ละกันดีชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ในสัตว์
เลยเกลือใส่อีกทีนึงดิเกลือเกลือ
อย่าลืมเปิดกล้องนะจ๊ะ เปิดละ
มึงก็เปิด เปิดละเดี๋ยวกูใช้หมดแล้วของกูอะไปไปดูดูดู ghost orb ก่อนเลยอ๋อไม่ได้ปิดไฟไอ้เหี้ยไป ไม่ได้ปิดไฟ
เห็นปะ
ไม่เห็นมี ghost orb เลย
สับกล้องดูดิลองสับกล้องดู
Freezing temperature ใช่ไหม
อือฮึ
แต่อันเดียวอีกอ่ะ ไม่มี ghost orb ว่ะ ไป ขึ้นไปเรียกผีกัน
เกมหยิบเซนเซอร์ไปได้เกมไปตั้งเป็นกล่องได้ไหมเนี่ยตรงตรงตู้เนี่ยตรงลังลังนี้ก็ได้นี่
ติดยังไงอ่ะกดอะไรติด
ใช่ไหมเกม ไฟดับไปแล้วเหรอ
นอกไฟดับ
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ
ติดไงอ่ะครับ
ขึ้นไปดิขึ้นไปแล้วก็มันก็เหมือนถึงแม้พอไปอยู่ที่กับมันจะอยู่ที่กำแพงใช่ไหมพอกำแพงมันจ่ายนะเฮ้ยไอ้เหี้ยมันปิดเองไม่ใช่กู
แล้วใครปิดอ่ะ เล่นลิ้นชิบหายไอ้สัตว์
เนี่ย พอเวลาอยู่ข้างๆกำแพงมันจะเป็นรูปที่เหมือนกำแพงใช่ไหมแล้วกดกด F เว้ย
อ๋อ
เห็นไหม
เฮ้ยทำไมมันเขียวอ่ะ
ถ้ามัน
ตั้งตั้งบนกล่องได้ปะ
เนี่ย ถ้าเขียวแสดงว่าคนอยู่เว้ยแต่ถ้าไม่เขียวแสดงว่าไม่มีใครเดิน
ตั้งบนลังได้ไหมตั้งบนลังได้ปะ
เออ ไม่รู้ว่าไอ้ฉายคืออะไร
ไป ตามมาหน่อยตาม
เกมแปะบนลังตรงตรงบันไดที่เกม
ตามมา ตามมา
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่เนี่ยลังนี้ก็ได้เนี่ยลังนี้ก็ได้ลัง
Hello, where are you? Where are you?
ได้เหรอตรงบันไดเนี่ยตรงเสาบันไดอ่ะ
เสาไม่ได้ต้องดูแล้ว
บอกแล้ว
ระวังก็ได้ระวังก็ได้ระวังก็ได้
เออที่นั่นก็ได้
เดี๋ยวขอลองใหม่ได้ไหมขอลองใหม่ขอลองใหม่
Hello Hello Hello, where are you?
มึงรีบแหละปาล์ม
Hello, show yourself. Show yourself. Hello, show yourself. Hello, show yourself.
ไปไปเถอะไอสัตว์
สัญญาณไม่ขึ้นเลย เฮ้ยทำไมค่าสติพวกกูน้อยยังวะ
เออน้อยมากเลยอ่ะ
ในห้าสิบเอง
มันไม่โดนเลยเลยรถออฟก็ไม่มีเจอแต่ที่ขึ้น
นั้นก็ไม่เจอนะ finger รอยนิ้วมือ
เออ EMF ก็ไม่ดังไอ้เหี้ยหนังสือก็ไม่เขียนไอ้สัตว์
โคตรอินดี้อ่ะ
ไม่ทำเหี้ยอะไรสิเหมือนยืนนิ่งๆอ่ะ
แต่เราต้องไปยืนตรงห้องด้านหลังคาแล้วมั้งนะ
เป็นมึงนะโอ๊ค
ไม่ใช่กูสิวะ
รับน้องใหม่
เอ้ยแล้วน้องใหม่
เกมไป
เราต้องใหม่
เฮียอะไรสัตว์ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวกู กูรอจะชั้นสองไงมึงก็คิดไปแค่ชั้นบน
จริงจริงเมื่อกูรอตรงบันไดไง
เออไม้กางเขนก็อยู่ที่บันไดเร็วๆไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่เวลสามอยู่เนี่ยไปเร็วไป นี่กูรอตรงเนี้ยเกมมันขึ้นไปด้านบนเลยแล้วก็ไปเรียกเป็นดาบ
เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนซัก
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นมาสามคนเลยขึ้นมาก่อน
ไม่ได้มันอโลนไง
มาขึ้นไปเช็คขึ้นไปเช็ค สัตว์เปิดไฟก่อนนี่เปิดไฟ
เดี๋ยวกูจะลองอีกนะ
มีรอยเท้าอ่ะมีรอยเท้า
ไหนถ้ามีก็ถ่ายดิ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ไม่รอยเกลือ
ไม่เขียนว่ะ
นะไฟดับเองอัตโนมัติเลยวะ
เรียบร้อยเรียบร้อยประตูปิดอีกเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 มา
ไอ้เหี้ยถ่ายรูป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 
ไล่กูไล่กู ไล่กูไล่กูไล่กูมาไล่กู
อ้ามันรอสิกูกู
เออเออ
เฮลเฮลได้ปวดรอได้ปวดรอ
มันไล่มันไล่มันไล่
ไอ้สัตว์ เหี้ยกูไม่กล้าพูดด้วยไอ้สัตว์
เอ้ยหาห้องเอบหาห้องเอบหาห้องเอบประตูล็อกประตูล็อกหาห้องเอบ
นี่นี่ปิดปิดไฟปิดไฟปิดไฟปิดประตูเลย
เหี้ยมันไล่กูอยู่ดีๆมันก็ไล่จะคิดจะไล่ก็ไล่ไม่ด่าเลยกู
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้ากูขึ้นไปคนเดียวก็กูแตกไอ้สัตว์
อะไรนะ
ถ้ากูขึ้นไปคนเดียวก็กูแตกไอ้สัตว์เมื่อกี้
ไม่มึงก็ลงมาสิวะ
อยู่ตรงขวาอยู่ตรงขวานี่เสียงเดินนี่เสียงเดินนี่เสียง
กูมองพื้นอยู่ไอ้สัตว์
เข้าไปประตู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 
เงียบเงียบเงียบกำลังเดินอยู่นะ กูไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยนะ
นี่เสียงเดินเดินตรงบันไดเอสอาร์เออาร์อะ
ว่าปลอดภัยยังนะ
คิดว่าไง
ก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะไฟไม่กระพริบละ
ปลอดภัยอะไรไอ้เหี้ย
ไป ออกไปเลย
กูว่า
ที่กูกูก็กูก็ไม่กล้ามาไล่กูเกี้ยกูไม่กล้านะ
ไอ้สัตว์เอ้ยกูได้ยินเสียง
เฮ้ยมาอีกแล้ว
หาไฟฉายพี่วะ
เฮ้ยใครเปิดประตูใครเปิดประตูชิบหายแล้วข้างกูมาละ
ประตูปิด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 ประตู
เราถ่ายรูปเราถ่ายรูปเราถ่ายรูป เราถ่ายรูปเราถ่ายรูปเราถ่ายรูป
ปิดประตูปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไม่ได้ถ้าปิดมันรู้เลยกูไม่ปิดเฮ้ยไอ้โอ๊คอยู่คนเดียวอ่ะกูบอกเลย
ปิดประตูด้วยปิดไฟฉายด้วยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไฟฉายมาพี่ไฟฉายมาพี่แล้วไฟฉายพี่แล้ว
มันอยู่หน้าห้องนี่แหละกูว่าไอ้สัตว์
ฮะ
เสียงเหี้ยอะไรอะ
ไปได้ยินอีกไหมอีกไหมอีก
ปิดไฟปิดไฟฉายปิดไฟฉาย
ชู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 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดุจังวะ ป้ากางเขนกูวางไว้ที่บันไดเฮ้ยเปิดประตูแล้วเหรอ หรือว่าไง
มันอยู่ตรงบันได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 เสียงแค่นั้นอยู่
ไอ้เหี้ย
อยู่ข้างมึงเหรอ
ได้ยินเสียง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 
โอ๊ยเราถ่ายรูปเลย เราถ่ายรูปเลย ใครจะตายก็ต้องมีรูป
อะไรเหี้ยเนี่ยเออทำไมอยู่กันไล่วะเฮ้ยไฟกระพริบอะเกมปิดปิดไฟกระพริบอยู่มันมีมันอยู่มันอยู่มันอยู่
ไอโอ๊กได้ยินแต่อยู่ที่นั้นเว้ยโอ๊กได้ยินอยู่ไหมโอ๊กได้ยินอยู่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มึงแน่ใจเปล่าไอ้สัตว์
ก็ไฟฉายไม่กระพริบแล้วน่าจะไปแล้วล่ะ
ไอ้คอไปแล้วเมื่อกี้สามรอบไปนะ
มั้ง
เฮ้ย
เหี้ยอะไรสัตว์
มันแห่ใส่กู
ไม่ได้ยินไอ้เหี้ย
ไอ้แม่ใส่กู เฮ้ยประตูเปิดโอ๊ะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเดินเช็คตามห้องเลยวะไอ้สัตว์ทำไงเนี่ย
ปิดไฟฉายดิใครยังไม่ปิดอ่ะปั๊ม
ไปแล้ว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 ไปไหนไหนสัตว์
กูกู กูไม่กูโทษไอ้เหี้ยมันดุจังวะไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้บ้านนี้ไม่ได้แล้วกูไม่ได้แล้วบ้านนี้กูไม่ได้แล้ว
มันอยู่ตรงบันไดอะอยู่ตรงบันไดเสียงเดินเอ็นอาร์เอ็นอาร์นะ
มันอยู่บันไดมันไม่ไปเลยมันจากทางออกอะทำไงอะ
พวกกูทำอะไรไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเสียงเฮ่
มีทางออกอื่นบอกว่าเหี้ย
โอ้ยตรงพวกกูเข้ามาในนี้คือไม่มีทางออกเลยต้องเปิดประตูไปเจอมันอย่างเดียว
เฮ้ยมีไฟฉายสัตว์อยู่อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มากมีไฟฉายไอ้เหี้ยปิดปิดมีใครว่าปิดปิดไอ้สัตว์
ใกล้กูมากเลยว่ะ
กูได้ยินเสียงเดินอ่ะเมื่อกี้ไอ้สัตว์
จริง
โคตรไกลเลยว่ะ
เสียงอย่างหนักแน่น
กูเราถ่ายกูเราถ่ายรูปไว้เนี่ยกูเราถ่ายรูปไว้
ให้ต้องต้องการผู้กล้าเปิดประตูได้จริงฮะ
อยู่ที่บันไดอีกอ่ะที่ไม่ไหวว่ะกูไม่ไหวกูออกเกมไม่ได้ไหมกู
ไม่ได้ไม่ได้
มันหนักอ่ะมันหนักอ่ะมันหนักอ่ะ
กูไม่อยากเล่นด่านนี้แล้ว
มึงเลือกอ่ะมึงเลือกเอง
ไอ้เหี้ยไม่ด่านนี้มันดุอะไอ้สัตว์ไอ้โคตรดุเลยมันไม่ไปไหนเลยเว้ย
ลองคุยกับมันดิ
อ่ะคุยแม่มึงอะ
คุยถ้าคุยอาจจะเปิดประตูมาถล่มมึงเลยก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไปยังเนี่ยโอ้ไงยิงไหม
ไม่ไม่แล้วไม่แล้ว เออไฟฉายไปพี่แล้วจะไปแล้ว
ขอลองหาทางอื่นนะเผื่อมีทางออกอื่น
ไม่มีห้องนี้มีห้องนี้มีมีทางเดียว
เอาไงปุ๊บวิ่งออกไปเปิดประตูวิ่งออกเลยไหม
มันล็อกประตูหรือเปล่า
ได้
ไม่ล็อกหรอก ถ้าไม่กระพริบอะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
เฮ้ยไปกระพริบไปกระพริบ
อะ
เฮ้ย
เอากูปิด
กูนั่งยองละลาก่อนละ
ไอ้เหี้ยเปิดปุ๊บแม่งกระพริบปั๊บไอ้สัตว์
ไม่ไหวไม่ไหวเกม
ปิดปิดไฟฉายไฟฉายสีฟ้าของใครปิด
ปล่อยปั๊มปิดดิ
สีฟ้าให้ปิดสีฟ้าให้ปิดสีฟ้าให้ปิด
มันปิดแล้วเว้ยแค่แค่ไฟติดรวมแค่สว่างเฉยๆแล้ว
มาไฟสีฟ้าเฮียกระพริบไฟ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 นีออนเฮียนั่นน่ะไฟสองลายนิ้วมือของใครไฟสองลายนิ้วมือของใคร
ไม่ได้ถือไฟในมือโง่
กูถืออยู่แต่กูปิดแล้ว
อ่าหายแล้ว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 
เฮ้ยอะไรเนี่ยออกไม่ได้เลยเออ
ไอ้เหี้ยแม่งโหดสัตว์
หายหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันจะเปิดใช่ปะมันจะเปิดใช่ปะ
ไอ้เหี้ยมันให้ใส่หูกูไอ้สัตว์
เฮ้ยมันแค่สิกู เฮ้ยไม่แค่สิกูไม่แค่สิกูไม่แค่สิกู
เจ็บมาก
มันเริ่มมันเริ่มไปหูมันเริ่มไปหู
หมดละค่าสติกูหมดละทั้งตัวจริงทั้งในเกม
มันเริ่มไปหู
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงเสียงเดินเสียงดังมากดังมากโอ๊กเสียงเดินดังมาก
ขอยืมมึงขอยืมมึงขอยืมมึง
โอ๊กพ่อมึงจะต้องเฮียอะไรล่ะมันดัง
ไอ้เหี้ย
กูรอถ่ายละกูรอถ่ายละ
มันเริ่มมันเริ่ม
โอ้
อยู่มันเริ่มไม่หยุดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้วด่านนี้กูไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่เลย
ไอ้สัตว์
ไม่เลยแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยซ้ายมือดังไกลมาก
ไอ้สัตว์พูดใกล้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยไกลมากไกลมือเอาไงเอ้ยบันไดบันได
มันเริ่มไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยมันเริ่มไปหูไม่หยุดเลย
ไอ้สัตว์
เฮียเฮียไม่ไหวไม่ไหวกูไม่ไหวหรอกกูไม่ไหวหรอก เกมมึง
โอ้โห
รับน้องใหม่เกมรับน้องใหม่
ไม่หยุดแล้ว
เกมมึงออกไปตายนี่เดี๋ยวพวกกูจะได้ออกไง
ตกไปตายเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไม่ได้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวน้ำตากูจะไหลอะไรเหี้ย
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวกูจะออกไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เดินมึงเรื่องละความยากระดับไหนวะปั๊ม
ปานกลางไอ้ปานกลางอะกากสุดแล้วเนี่ย
กาก็เฮียไม่ดักฆ่าอย่างเงี้ย
แล้วคือแม่งแม่งไม่ไปไหนแล้วนะไอสัตว์นี่น้ำตากูไหลเลยไอสัตว์
ว่าไงไปเลยไหมเฮ้ยกระพริบอีกแล้วไอ้เหี้ยมาอีกแล้วสัตว์อะไรกันนักกันหนาเนี่ยไอ้หลังกู
ซึ้งเลยเหี้ย
ฮะวิ่งอยู่ด้านหลังวิ่งห้องข้างหลังวิ่งห้องข้างหลัง มันไม่อยู่ห้องทำครัวอะ
เกมออกไปดิ
ออกเหี้ยอะไรสัตว์มึงออกไปเลยดิ
มันอาจจะต้อง
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
อาจจะต้องสังเวยนะ
มึงออกไปดิ
ถ้ากูเปิดไมค์ท่องนะโมมันจะกลัวไหม
อะ
ถ้ากูเปิดไมค์แล้วท่องนะโมมันจะกลัวกูไหม
ไม่รู้กูยังไม่ได้ด่าเลยกูยังไม่ได้ด่าเลยผี
ยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวทำเหี้ยอะไรแค่ hello hello เองไอ้เหี้ย
เอาไง
ไม่ควันออกปากว่ะไอสัตว์
เออช่างแม่งกูไม่สนอะไรแล้วกูบอกเลยกูถึงรถได้กูกลับเลยอะตอนเนี้ย
เออ
โคตรเหี้ยนเราเปิดไฟฉายเดียวก็คิดปะ
เปิดเดี๋ยวแม่งก็กระพริบแม่งก็มาไอสัตว์
เนี่ย
ไงไม่กระพริบแล้ว
กูก็เปิดไฟแล้ว jump scare อะ
หน้าประตูอะนะ
เฮ้ยไอ้กระพริบอีกละนั่งยองละ
สัตว์แม่งโหดจังวะไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
หลัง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 
เฮ้ยมันเดินมันเดินอยู่ในมันเดินอยู่ในห้องครัวมันอยู่ในห้องครัว
เหี้ยโคตรใกล้
ใกล้มากใกล้มากไอ้เหี้ยเหมือนมันรู้อะเหมือนมันหยอกพวกกูอะไอ้สัตว์
สัตว์ เออ
ไม่ไหวไม่ไหวหรอกกด alternate alternate F4 เลยไหมไม่ไหวหรอก
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวจริงว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยโอ๊กออกไปดิโอ๊ก
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูจะออกจะกลับไงเนี่ยไอ้เหี้ยประตูอยู่แค่เอื้อมเองมึงไอ้ห่างแค่เพียงเอื้อม
ถ้ากูในชีวิตจริงกูกระโดดออกหน้าต่างเลยเฮีย
เออ ไอ้สัตว์ เอาไงโดดออกพร้อมกันสามคน
กูบอกเลยกู เอางั้นเหรอเสียงเสียงมันยังอยู่เลยนะ
ได้
รอก่อนรอก่อน
หายหายขึ้นแล้วหายขึ้นแล้วหายขึ้นแล้ว
มันยังอยู่เลยกูยังยังได้ยินเสียงอยู่เลย
ประตูในประตูเป็นไม่สนิทวะเดี๋ยวคิดเอง
เห็นไม่สนิทด้วยประตู แม่น่ากลัวชิบหาย
เอาไง เอาไง ไปเลยไหม
ไฟกระพริบปะ
เห็นนะหนึ่งสองสาม
เจอกัน ไปละเจอกัน
ไอ้เหี้ย โอ้โหโอ
ไม่เอา
้
กูถ่ายรูปมึงละกูไม่เอาแล้วกูถ่าย้รูปมึงอ่ะกูถ่ายรูปมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ ย กูยอมว่ะไอ้สัตว์